ทำอะไรให้ใครอีกที่ เอื้ออาทรคลองสี่วานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูดิขูดรถผมหมดเลยขูดแผลเต็มเลย โอ้โห ขูดหมดเลย ขูดแผลเต็มเลยเหรอ่ะ ดูดิพี่โดน อืมนี่กันชน แตกหมดแล้ว ไม่รู้ไปทำไปเหยียบตีนใครขึ้นมาอีก ไอ้คนพวกนี้โคตรแม่งถ้าถุนจริงๆเลยโอ้ย ดูดิ เต็มเลย อืม เนี่ยไฟท้ายก็รอยเอาขวดทุบ เนี่ย ไม่รู้ผมไปทำอะไรให้ใครเขา ผมไม่เคยไปทำอะไรให้ใครนะ เออดูดิ เต็มเลยนะ โอ้โหตายแล้วเป็นอย่างนี้ นะ ขูดเต็มเลย เอื้ออาทรเดี๋ยวต้องไป คุยกับยามละ ถามดูดิ เราไปจอดรถไปเหยียบตีนใครหรือเปล่า เดี๋ยวได้คุยกันยาวอีกเลยกับผมอ่ะโอ้โหแย่ชิบหาย เนี่ย นี่เอาอีกแล้ว ไม่รู้ผมไปทำอะไรให้ใครดูได้ขูดหมดเลย ผมไม่เคยไปยุ่งกับใครนะ เช้ามาผมก็ไปทำงานผมไม่เคยสนใจใครนะ อือหือ แย่ชิบหายเลยว่ะคนพวกนี้ว่ะ ดูดิ ไปขูดของผมดูดิเนี่ยแตกหมดแล้วเนี่ย ดัน ข้างนุ่งข้างหน้าเนี่ยมันเข็นกันกระแทกกันไง โอ้เนี่ยป้ายบิดป้ายเบี้ยวหมดเลย โอ้แย่คนพวกนี้ รู้ไปทำอะไรให้มัน เข้าใจอยู่ว่าคนมันเยอะ ใช่ป่ะพี่โดน แต่ก็เกินไปมันเข็นผมไม่เคยเข็นของใครนะเข็นแล้วผมก็หาอะไรดันไว้ โอ้โหตาย มีทั้งดีทั้งไม่ดีจริงๆในหมู่บ้านเอื้ออาทรเนี่ยผมยอมรับเลยนี่ก็รอยขูดทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยใช้ อะไรกุญแจขูด รู้เป็นเหี้ยอะไรของมันคนมึงนี่นั่นน่ะ นั่นแหละใช่หมดเลย เนี่ย เนี่ยใช่หมด รอยขูด รอยกุญแจขูดทั้งนั้นน่ะเนี่ยเนี่ยแหละ